สวัสดีกันตอนเช้าๆครับ วันนี้ลุงตุ้มนอนที่สวน ตอนนี้อยู่ที่สวนตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ดู ที่คว้ากล้องขึ้นมาถ่ายให้ดูก็คือหมอกนะครับ หมอกตอนเช้า ลงหนามากนะฮะ ถ้าในโทรศัพท์ก็จะเห็นเป็นควันอยู่ควันหมอกนะเห็นชัดๆเลย เมื่อคืนนี้ลุงตุ้มไปงานบวชของหลานมานะครับ อยู่ซึ่งไม่อยู่ไม่ไกลจาก สวนลุงตุ้มเท่าไหร่ อยู่ นิดเดียว กลับมาดึกนิดนึง ก็เลยมาแวะมานอนที่สวนเลย ไม่ได้เข้าไปที่บ้าน ลุงตุ้มเลยพาเดินดูบรรยากาศในสวนนะครับ ว่าเช้าๆอากาศเป็นยังไง ลุงตุ้มเป็นคนตื่นเช้าครับ แล้วก็นอนดึก ตื่นเช้าๆลุงตุ้มปกติลุงก็ต้องตื่นประมาณสัก ตี 4ก็ตื่นแล้วไม่ได้ เป็นคนตื่นสาย เมื่อก่อนนี้ก็ ตอนที่ไม่ได้มาทำสวนเช้าๆลุงตุ้มก็ไปออกรอบตีกอล์ฟ นะครับ ตีกอล์ฟเสร็จก็กลับเข้าไปทำงานได้ทำงาน สมัยก่อนนี้บริษัทลุงตุ้มเปิด ทำงานตอนเช้าเนี่ย 9 โมงเช้าก็เวลาเหลือแหล่นะครับ พอตื่นเช้ามาก็ไม่รู้ทำอะไรตอนนี้ไม่ค่อยได้ตีละไม่ค่อยได้ตีกอล์ฟละเพราะว่า หยุดไปนานก็เลย ห่างหายเพื่อนๆแต่ละคนก็กลายเป็นโปรกอล์ฟหมดละเหลือลุงตุ้มลังท้ายอยู่ก็ไม่กล้าไปตีกับเขาแต่คิดว่า สักพักหนึ่งก็คงต้องกลับไปออกกำลังกายเหมือนเดิมครับนี่ครับในสวนเป็นอย่างนี้ เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้คือท้องนานะครับเป็นท้องนาตรงนี้22 ไร่ เดี๋ยวปีนี้จะเปลี่ยนเป็น นาสวนผสมเกษตรอินทรีย์ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยลุงตุ้มปล่อยให้เขาเช่าไว้ หลายวันก่อนยังมีคุยกับ ลูกน้องที่อยู่ในสวนนะว่า เวลาเขาเช่าเนี่ยบางทีเขาไม่ได้สังเกตนะว่า ขึ้นเหียนอาเจียนกัน ทั้งสวนนะ เพราะว่าที่เขาเช่าเนี่ยเขาทำเป็น นาเคมีก็เลย มี เรื่องของ สารเคมีตอนที่เขาใช้โดรนพ่นยานะครับ พ่นเข้ามาในสวนเราก็เลย โอ้ยเมากันทั้งสวนนะครับเวียนหัวอาเจียนกันเป็นแถวเลยซึ่งเขาก็ไม่รู้สาเหตุว่ามาจากอะไรส่วนลุงตุ้มรู้ลุงตุ้มก็ไม่พูด ไม่ว่าอะไรนะครับก็ไม่ได้บอกอะไรเขา แต่เราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าปีนี้เราขอเป็นการทำนาเกษตรอินทรีย์เดี๋ยวจะทำเองครับเดี๋ยวลงมือทำกับวิศวกรแอดเนี่ยเดี๋ยวลุงตุ้มจะทำนาเอง เพราะเห็นละว่ามันเป็นชีวิตที่ดีแล้วเราสามารถทำได้ ท้องนา สุดลูกหูลูกตาเลยครับ22 ไร่ ปีนี้ได้เห็นแล้วครับว่า เราจะทำนาเกษตรอินทรีย์จะทำกันยังไงเอาแบบให้เป็นเรื่องเป็นราวเลย พอลุงตุ้มเริ่มมีเวลาเยอะขึ้นละ นะครับบรรยากาศในสวนเช้าๆจะเป็นอย่างเงี้ยมีความสุขนะครับ มีความสุขจริงๆเพราะว่า ลุงตุ้มเดินรอบสวนมารอบหนึ่งละก็เลย ตอนนั้นมันยังไม่สว่างเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้คว้ากล้องมาถ่าย เราตอนนี้พอสว่างแล้วก็คว้ากล้องมาถ่ายเดี๋ยวเดินรอบสวนดู เมื่อกี้นี่ลุงตุ้มมาจากทางนี้นะครับ มาจากทางนี้มาจากบ้านพักลุงตุ้มที่อยู่กลางสวนนะฮะเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้า อากาศดีมากครับ ตอนนี้21องศา ไม่หนาวหรอกครับอากาศเย็นๆ กำลังดีเลยเดี๋ยวดูว่า สายกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งเนี่ยผมว่าหมอกจะลงมากกว่านี้อีก พอเริ่มมีอะไรนิดนึงเนี่ยมันจะเริ่มแบบหนาทึบเลยนะครับเพราะตอนเช้าขนาดนี้ยังหนาขนาดนี้ละ2 วันที่แล้วนะครับอากาศอบอ้าวแล้วเหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่ตกพอมาวันนี้เนี่ยหมอกลงหนาเลย ครับเดี๋ยวจะลงทุเรียนตรงแปลงนี้ เดี๋ยวให้แห้งกว่านี้นิดหนึ่งแล้วจะเอา รถบรรทุกลูกหลังเข้ามาลงทุเรียน ด้านหน้าสวน เนี่ยด้านหน้าสวนลุงตุ้มครับประมาณนี้ เป็นทางเข้านะครับ ตรงนี้ด้านเป็นโกดังเก็บของแล้วก็คนงานพักด้วยลุงตุ้มให้เขาพักอยู่ด้านหน้าเหมือนเป็นการเฝ้ายามให้ในตัว นี่ครับทางเข้าที่จะมาจากถนนใหญ่ พอเข้ามาเสร็จก็ เข้ามาที่สวนนี่นะครับ ตรงนี้เป็นทางแยกที่แยกไปบ้านพักลุงตุ้ม เดี๋ยวเราเดินไปดูกันในสวน ไม่รู้ว่า ตื่นกันยังน่าจะตื่นแล้วเพราะพวกนี้เขาไม่ได้ตื่นสายกันหรอก นะลุงตุ้มก็ตรงนี้เป็นส่วนของเก็บอุปกรณ์เก็บ เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการทำสวนอยู่ตรงนี้มีรถไถ มีเครื่องไม้เครื่องมือ ตื่นแล้วล่ะมีเสียงปั๊มน้ำแล้ว ตรงนี้เก็บของ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือเก็บปุ๋ยด้วยบางส่วน อ๋อ เสียงดังเลย พอดีนกแก้วก็หลุดมาตัวหนึ่ง ไม่รู้ของใครมาก็เลยเอามาเลี้ยงไว้นะฮะ เดินรอบมาตรงนี้เป็นสะพาน ที่ข้าม คลอง ที่อยู่ในสวนลุงตุ้มเอง นะครับ ในสวนก็ประมาณนี้ถ่ายกันให้ดูนะครับ เช้าๆไม่มีอะไรทำอากาศดีก็เลยถ่ายให้ดูตรงนู้นเป็นสวน เลี้ยงปลานะครับเดี๋ยวเดินทะลุไปก็ไปที่ บ้านพักของลุงตุ้มละ อากาศดีมากครับ เพื่อนๆท่านใดที่ สนใจเรื่องที่ ลุงตุ้มจัดสรรไว้มาชมกันได้นะครับถ้าไม่มีที่พักมาพักที่บ้านลุงตุ้มเลย ไม่พักที่สวนเลยมากินบรรยากาศอย่างนี้จะกางเต็นท์ก็ได้นะครับ ในสวนเนี่ยมีที่กางเต็นท์เยอะแยะเลย ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ